เคยสงสัยกันไหมครับว่าปราสาทหินพนมวันถูกสร้างขึ้นมาณช่วงเวลาไหน และเป็นไปได้อย่างไรที่มนุษย์สามารถสร้างโบราณสถานที่งดงามแห่งนี้ได้ และในปัจจุบันเราค้นพบโบราณวัตถุชิ้นไหนบ้าง ในวันนี้นะครับ ผมครูนุจากช่อง Inspiring Science by ครูนุ จะชวนทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับปราสาทหินพนมวันกันครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน อาณาจักรขอมเรืองอำนาจ และเผยแพร่วัฒนธรรมและศิลปะไปยังดินแดนต่างๆ แม้กาลและเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน แต่ก็ยังทิ้งซากอารยธรรมโบราณให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ปราสาทหินพนมวันตั้งอยู่ที่บ้านมะค่า ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สันนิษฐานว่าเดิมก่อสร้างด้วยอิฐในประมาณคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ ต่อมาในประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ จึงได้สร้างอาคารหินซ้อนทับลงไป ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบขอม มีลักษณะคล้ายกับปราสาทหินพิมาย แต่มีขนาดเล็กกว่า จากจารึกที่ค้นพบ เรียกปราสาทแห่งนี้ว่าเทวาสม เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ต่อมาจึงได้เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นพุทธสถาน ปัจจุบันแม้จะหักพังไปมากแต่ยังคงเห็นซากโบราณสถานหลงเหลือเป็นเค้าโครงค่อนข้างชัดเจน เช่น ปรางจตุรมุของค์ประธานหลัก ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยมีมณฑปอยู่เบื้องหน้า และมีทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารทั้งสองทาง ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราง มีอาคารก่อด้วยหินทรายสีแดงเรียกว่าปรางน้อย ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหินขนาดใหญ่ บริเวณโดยรอบมีระเบียงคด สร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงล้อมเป็นกำแพงอยู่ มีโคปุระ ก่อสร้างเป็นรูปหอสูงทั้งสี่ทิศ บริเวณรอบนอกปราสาท ทางทิศตะวันออก ห่างจากโบราณสถานเกือบ สามร้อย เมตร มีคูน้ำและเนินดินเรียกว่าเนินอรพิม นอกจากนี้ยังพบศิลาแลงเรียงเป็นแนว คล้ายซากอาคารบนเนินแห่งนี้ด้วย ปราสาทหินพนมวัน เป็นศาสนสถานในคติศาสนาพราหมณ์ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกองค์ประกอบของปราสาทภายในมีระเบียงคด ประกอบไปด้วย ปราสาทประธาน มีการขุดแต่งให้สมบูรณ์ มณฑปมีการประกอบส่วนที่พังทลาย ให้มาไว้ในตำแหน่งเดิม และยังสามารถประกอบทับหลังในทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้ ให้อยู่ในตำแหน่งเดิม และมีการเสริมความมั่นคงให้ตัวอาคารด้วย นอกจากนี้ภายใต้ตัวอาคารยังพบจารึกตัวอักษรเขมร ภาษาเขมร และภาษาสันสกฤตหลายหลักบริเวณกรอบประตู ภายในปราสาทประธานและมณฑป พบพระพุทธรูปสมัยอยุธยา จำนวนสี่องค์ คือพระพุทธรูปปางแสดงธรรม ประดิษฐานอยู่ภายในปราสาทประธาน พระพุทธรูปปางแสดงธรรม ประดิษฐานอยู่ทางทิศเหนือ พระพุทธรูปประทับยืน และพระพุทธรูปปางประทานอภัย ปรางน้อย มีการขุดแต่งให้สมบูรณ์ โดยภายในห้องมีแท่นยกสูง ชิดผนังด้านทิศตะวันตก ใช้ประดิษฐาน พระพุทธบาทจำลอง ปราสาทอิฐพบซากปราสาทอิฐที่ยังมองเห็นอยู่จำนวนห้าหลัง โดยสองหลังอยู่ทางทิศตะวันออกของเส้นแกน ส่วนอีกสามหลังอยู่ทางทิศตะวันตก มีบางส่วนถูกฐานปราสาทสร้างทับ จึงมีให้เห็นเฉพาะฐาน บางหลังยังคงมีกรอบประตูทางเข้าหลงเหลืออยู่ ชาลาดำเนินเชื่อมต่อระหว่างโคปุระและปราสาทประธาน ระเบียงคดมีการขุดแต่งระเบียงคด และมีโคปุระเชื่อมระหว่างระเบียงคดประจำทิศทั้งสี่ องค์ประกอบของปราสาทภายนอกระเบียงคด ประกอบด้วยบารายทางทิศเหนือ ปัจจุบันตื้นเขิน มีต้นธูปฤาษีขึ้นทั่วบริเวณ สระน้ำทิศตะวันออกมีป่ารกทึบ และยังคงมีลักษณะของบ่อน้ำเดิมไว้ เนินอรพิมพบเพียงฐานของอาคาร ภายในมีดินเป็นเนินสูง พบหลุมฝังเสาตรงกลางเนิน ปราสาทหินพนมวัน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีความสำคัญในด้านการศึกษา มาตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว เนื่องจากมีนักวิชาการที่มีความสนใจ ทั้งที่เป็นชาวต่างชาติและชาวไทย เมื่อทางกรมศิลปากรได้มีการขุดแต่งตัวปราสาท ให้มีสภาพสมบูรณ์และสวยงาม ทำให้ปราสาทแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ แก่ผู้ที่มีความสนใจเข้ามาศึกษา ด้วยเหตุนี้เองทำให้ในปัจจุบัน ปราสาทหินพนมวัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ผลการศึกษาวิเคราะห์ และการกำหนดอายุจารึกปราสาทหินพนมวัน สามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ได้แก่ จารึกหลักที่หนึ่ง มีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ ดังปรากฏพระนามของกษัตริย์สองพระองค์ คือพระเจ้าอินทรวรมันที่หนึ่ง คศแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง คศแปดร้อยแปดสิบเก้า และพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง คศแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง คศเก้าร้อย กลุ่มที่สอง ได้แก่ จารึกหลักที่สอง และหลักที่ห้า มีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด ดังปรากฏพระนามของกษัตริย์สองพระองค์ คือพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง คศหนึ่งพันสอง ถึง คศหนึ่งพันห้าสิบ และพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง คศหนึ่งพันห้าสิบ ถึง คศหนึ่งพันหกสิบหก กลุ่มที่สาม ได้แก่ จารึกหลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่หก หลักที่เจ็ด และหลักที่แปด มีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ดังปรากฏพระนามของกษัตริย์สองพระองค์ คือพระเจ้าราเชนทรวรมัน คศเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง คศเก้าร้อยหกสิบแปด พระเจ้าชัยวรมันที่หก คศ หนึ่งพันแปดสิบแปด ถึงคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทหินพนมวันที่นำมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ